ต้องบอกว่าสำหรับความคืบหน้าคดีของกำนันนกค่ะนอกเหนือจากการกู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในคืนวันเกิดเหตุที่มีการยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวดับในงานเลี้ยงนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะทางด้านตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยก็ได้มีการคุมตัวรปภ.บ้านกำนันนกนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ในงานเลี้ยงนะมาสอบปากคำภายในกองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะแน่นอนค่ะว่าทางด้านของชุดสืบสวนนะคะได้มีการให้ข้อมูลค่ะบอกว่าปืนที่ตรวจยึดมาจากรปภ.บ้านกำนันนกเนี่ยเป็นปืนกระบอกที่สมาชิกอบต.คนหนึ่งได้ใช้สิทธิข้าราชการในการไปซื้อนะคะแล้วก็นำมาให้รปภ.ที่บ้านของกำนันนกใช้ซึ่งจากการเข้าตรวจยึดปืนในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่ได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุที่บ้านกำนันนกเนี่ยเห็นภาพชัดเลยว่ารปภ.คนดังกล่าวนี้ค่ะถือปืนกระบอกนี้เดินไปเดินมาในงานเลี้ยงทั้งนี้ค่ะทางด้านของชุดสืบสวนนะคะยังได้เหมือนว่ามีการนำตัวสมาชิกอบต.ที่เป็นเจ้าของปืนกระบอกดังกล่าวที่รปภ.เขาถือเนี่ยมาสอบปากคำด้วยเพราะยังไม่เคยเรียกมาสอบปากคำเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ในคดีนี้เลยค่ะแน่นอนค่ะว่าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรปภ.บ้านกำนันนกนะคะที่ถือปืนไปหกสิบสองปีคนดังกล่าวนี้เนี่ย คืออ่าอย่างที่หลายๆเอ่อที่ตำรวจเขาเห็นในกล้องวงจรปิดนะคะมีการเดินถือปืนอยู่ในคืนวันเกิดเหตุจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่ารปภ.คนนี้ค่ะเป็นญาติของกำนันนกพร้อมทั้งยังเป็นญาติของเลขานักการเมืองท้องถิ่นคนดังอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่ารปภ.คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ